ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับผม หลังจากที่ ตอนนั้นทำ คลิปวิดีโอนะประกอบ แบตเตอรี่นะครับ 24 โวลต์ 280 แอมป์อนะครับสำหรับเอาไว้ใช้ เพื่อเก็บไฟไว้ใช้กลางคืนนะครับ ก็ตอนแรกตั้งใจว่าจะ ลองใช้ก่อนสัก 2-3 เดือนนะครับ แล้วก็จะมาทำ คลิปวิดีโอที่บอกว่าเราต่อเจ้าตัว แบตเตอรี่ก้อนนี้นะครับ เข้ากับอินเวอร์เตอร์ยังไง ก็สรุปก็คือใช้ไปใช้มาตอนนี้ก็เข้าเดือนที่ ผมว่าน่าจะเข้าเดือนที่ 5 แล้วครับ เห็นค่าไฟอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ทำคลิปสักทีจนกระทั่ง นี่ครับ แบตเตอรี่มันงอกมาอีกก้อนฮะ <laughs> ก็คือเหมือนกันเลย 2 ชุดนี้ นะครับ ก็คือเป็น 24 โวลต์นะครับ 280 แอมป์อนะครับทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ประกอบเหมือนกันเป๊ะทุกอย่าง นะครับ มาบอกเหตุผลนี่ว่านะครับ ทำไมมันถึงได้กลายเป็น 2 ก้อนนะครับ ก็ เพราะว่าพอเราได้ลองใช้ไฟจากแบตเตอรี่แล้ว นะครับ ตัวก้อนเดียวเนี่ยมันพอดีเกินไปต้องบอกอย่างนี้มันพอดีเกินไป นะครับ เราเลยคิดว่า ถ้ามันมี 2 ก้อนเนี่ยให้มันมาช่วยกันโหลด ให้มันช่วยกันแบ่งโหลดนะครับ มันจะได้ save เรื่องของอายุของตัวแบตด้วย นะครับ แล้วก็ใช้ไฟได้มากขึ้นต้องบอกว่าอย่างนี้ มันก็เลยเป็นเหตุผลที่ตัดสินใจว่า เพิ่มแบตเตอรี่ที่เหมือนกันนะ 24 โวลต์ 280 แอมป์เนี่ยเข้าไปอีกก้อนหนึ่ง นะครับ ก็เลยสั่งมาประกอบ แล้วก็เลยว่า พอมันประกอบแบบนี้เสร็จแล้วใช่ไหมก็ เดี๋ยวค่อยมาถ่ายให้ดูนะว่าเราต่อพ่วงเจ้าตัวแบตเตอรี่นะครับ เข้าไปอินเวอร์เตอร์ยังไง จริงๆเหมือนกันเลย เพราะว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นแบตเตอรี่ 2 ก้อนนะ แต่ว่าการต่อเข้าอินเวอร์เตอร์คือเหมือนกันนี้เริ่มต้นแบบนี้ นะครับ ไอ้แบตเตอรี่ 2 ก้อนเห็นว่าผม เป็น 24 โวลต์ 280 แอมป์นะครับ แล้วทีนี้ผมเอามาต่อเขาเรียกว่า ต่อแบบขนานนะครับก็คือบวก บวกเข้าบวกนะครับ แล้วก็ลบ เข้าลบอย่างนี้งั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ นะครับแบตเตอรี่ทั้งสองก้อน แรงดันก็ยังเป็น 24 โวลต์ เหมือนเดิมนะครับ ไม่มีการเพิ่ม เพราะการขนานก็คือแรงดันไม่เพิ่ม ถ้าอยากให้ มันเพิ่มเป็น 48 โวลต์เนี่ยคือต้องต่อแบบอนุกรม ส่วนสิ่งที่เพิ่มขึ้นคือ ปริมาณของตัวไอ้เจ้าตัว MR ครับก็280 นะครับมาบวกอีก 280ได้มาเท่าตัวหนึ่งเลยเห็นไหมครับมันกลายเป็น 560นี่คือสิ่งที่ ผมได้เพิ่มขึ้นมานะครับ ที่ผมไม่ต่อเป็น 48 เพราะว่าเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ของผมให้ดูอินเวอร์เตอร์ขึ้นไปอีกทีหนึ่งนี่อยู่ข้างบน เราเป็นแบบ รุ่น 4,200 วัตต์แล้วมันใช้กับแบตเตอรี่ 24 โวลต์ครับ จะใช้ 24 หรือ 48 มันก็ต้องพิจารณาถึงตัว อินเวอร์เตอร์นะครับนั่นเองซึ่งของผมมัน 24 ไงงั้นเพิ่มแบตก็คือเราต้องเพิ่มแบบขนานเข้าไป เป็นแบบนี้ นี่จะเปรียบเทียบแบบนี้ให้เข้าใจง่ายๆ นะครับว่าไอ้แบตเตอรี่ 2 ก้อนเนี่ยพอต่อแบบขนานแล้วมัน มาช่วยกันยังไง หนึ่งก้อนหนึ่งก้อนเปรียบเสมือนน้ำ1ถังแล้วกัน เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีน้ำ2ถัง ถังที่1ถังที่2แล้วน้ำทั้ง2ถังเนี่ยมันต่อท่อหากัน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเติมน้ำเข้าถัง น้ำมันก็จะ balance นะมันจะสมดุลเท่ากันตลอดเพราะมันมีท่อเชื่อมถึงกันมันก็จะไหลหากัน ฮะน้ำมันจะไหลหากันก็เหมือนกระแสไฟฟ้าเนี่ยครับ พอเราเอามีไฟจากอินเวอร์เตอร์ชาร์จเข้าแบต นะครับนี่ต่อพ่วงเข้ามา กระแสไฟมันก็จะไหล นะครับเข้าทั้งสองก้อนเท่าๆกัน มันเป็นแบบนี้นี่เอง แล้วเวลาดึงไฟใช้ครับมันก็ดึงออกไป นะครับทั้งสองก้อนเท่าๆกันนะเปรียบเทียบแบบนี้เข้าใจง่ายไหมครับเห็นไหม ผมก็มีน้ำ2ถังมีแบต2ก้อนนะ ผมก็เก็บไฟได้มากขึ้น นะครับใช้ไฟได้มากขึ้นในเวลากลางคืนหรือ ในเวลาช่วงกลางวันอย่างเช่นหน้าฝนอย่างเงี้ยแดดไม่มีอย่างเงี้ยผมก็สามารถมีไฟสำรองเอาไว้ใช้ อันนี้คือเหตุผลเนาะที่จากแบตก้อนเดียวกลายเป็นแบต2ก้อนแล้วเอามาต่อขนานกัน นะครับ งั้นเรื่องที่2ที่อยากแชร์ให้เพื่อนๆได้รับทราบนะครับก็คือเหมือนที่เคยตั้งใจไว้ล่ะ เราต่อแบตเข้าอินเวอร์เตอร์ยังไง หลังจากที่เราขนานแบตแล้วนะครับ ขนานแบตจริงๆมันมาขนานตรงนี้แหละขนานในจุดที่มันเป็นเบรกเกอร์ DC นะครับบวกจากทั้งสองก้อนมาเข้าที่นี้ นะครับลบจากทั้งสองก้อนแล้วก็มาเข้าที่เบรกเกอร์ DC นะผมมีเบรกเกอร์ DC ขนาด200 แอมป์ผมเลือกขนาด200 แอมป์ตัวใหญ่เลยนะครับอีกอันนึงที่อยากจะบอกคือสายแบต ทั้งตัวที่ใช้เชื่อมมาจากขั้วแบต เนี่ยครับขั้วแบตเนาะ กับตัวที่ใช้ประกอบตอนที่อยู่ในเจ้าตัวไอ้กล่องของตัวแบตเตอรี่ถ้าเพื่อนๆเห็นนะคือผมเลือกใช้ขนาด 25 square mil เนี่ย มันจะรองรับแอมป์ได้ประมาณ100กว่าแอมป์ครับอันนี้ต้องจำเป็นเลยนะครับต้องเลยนะครับเพราะว่า พอเราใช้ 24 โวลต์นะครับเวลามันดึงกระแสไฟเนี่ยแอมป์มันจะสูงนะมันจะเกิดความร้อนที่ตัวสายเราต้องใช้สายที่ขนาดที่มันถูกต้องนะครับก็คือ 25 square mil นะครับงั้นกระแสมันจะไม่ร้อนไม่งั้นไฟไหม้นะ นี่อันนี้ข้อแรกก่อนนะครับรวมไปถึง เวลามันเข้าไปที่อินเวอร์เตอร์ครับ ถ้าใช้สายเส้นเล็กเนี่ยมันดึงกระแสไม่ได้ นะดึงกระแสไปไม่ถึงมัน สิ่งที่มันเกิดขึ้นก็คือ ผลเสียต่ออินเวอร์เตอร์อีกเพราะว่า อินเวอร์เตอร์มันจะทำงานหนัก แล้วสรุปก็คืออินเวอร์เตอร์จะพัง นั่นเองนะครับข้อเสียเยอะเลยอินเวอร์เตอร์พังยังดีนะมันพังใช้งานไม่ได้ยังซื้อใหม่ได้แต่ถ้าสายมันไฟไหม้มันร้อนมากเงี้ยเอานี้อันตรายมากไม่แนะนำเลยเป็นอันตรายอย่างยิ่งนะครับผมโอเค กลับมาตรงนี้กลับมาตรงแบตเตอรี่ อย่างที่เห็นนะครับบวกบวกกับบวกเชื่อมเข้าหาเบรกเกอร์ DC ลบกับลบเชื่อมเข้าหาเบรกเกอร์ DC นะครับ ผมขอย้อนมากลับมาตรงนี้นิดนึง หลังจากที่เดี๋ยวนะอันนี้จบที่เบรกเกอร์นะงั้นขอย้อนกลับมาที่แบตเตอรี่ก่อนพอคืออย่างที่บอกไปอ่ะตอนแรกผมใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวไปประมาณ3เดือนนิดๆแล้วผมก็เลยมาเพิ่มแบตก้อนที่2จังหวะที่ผมเพิ่มแบตเข้าไปเนี่ยครับ ผมจะ วัดโวลต์แหละวัดโวลต์ของแบต2ก้อนอย่างเงี้ยครับ ให้มันใกล้เคียงกันที่สุดนะ แล้วก็ทำ balance แบต2ก้อนนี้ก่อนแบบง่ายๆแบบง่ายๆคือ ก็ต่อเข้าต่อไอ้ตัวเนี้ยขนานกันนั่นเองแต่ว่ายังไม่ใช้งาน นะครับ รอให้แบต2ก้อนเนี่ยมัน ไฟในแบต2ก้อนเนี่ยมันไหลหากันก่อนให้มันแบตเตอรี่โวลต์ กับแอมป์เนี่ยมันใกล้เคียงกันที่สุดนะครับตอนนี้ผมต่อเนี่ยรู้สึกว่าไอ้เจ้าก้อนแรกเนี่ยมันจะมีไฟสูงกว่าก้อนที่2นะอันนี้จะ23หรืออันนี้22ถ้าผมจำไม่ผิดนะแล้วพอผมเชื่อมเสร็จปุ๊บแล้วผม กดเข้าไปดูใน BMS ของแต่ละลูกครับ ผมจะเห็นว่าไฟอ่ะ มันค่อยๆไหลมานะครับไหลมาก้อนที่น้อยกว่าเห็นเลยเห็นกระแสอันนึงเป็นลบอันนึงเป็นบวกเนี่ยมัน balance ตัวมันเองอยู่แล้วผมก็ balance ทิ้งไว้ประมาณ1วันนะครับ เพื่อนๆจะทิ้งไว้นานกว่านี้ก็ได้นะครับยิ่งนานก็ยิ่งดีแต่ของผมตอนนั้นก็จะใช้แล้วก็เลย balance ไว้แค่วันเดียวโอเคอันนี้จบเรื่องตอนขนานแบตไปกลับมาที่ตรงการพ่วงเข้าไปนะครับ นี่คือบวกกับบวกลบกับลบแล้วมาเข้าเบรกเกอร์ DC ตัวนี้ อันนี้ก็เป็น1ชิ้นที่ต้องมี นะครับต้องมีนะครับก่อนที่จะเข้าอินเวอร์เตอร์มาป้องกันไว้อีก step หนึ่งนะครับผม เป็นเบรกเกอร์ DC โดยเฉพาะแล้วก็ขนาดของแอมป์ก็ให้มัน ให้มันอะไรนะ สมดุลกับตัวแบตของเรา แล้วก็สมดุลกับเจ้าตัวการดึงกระแสไฟใช้งานอันนี้ผมเลือกไว้ที่ 200 ถ้าน้อยไปอย่างเงี้ยแล้วเราดึงใช้เยอะไอเนี้ยก็ตัดไง เบรกเกอร์ก็ตัดใช่ไหมตัดบ่อยๆก็ไม่ดีใช่ไหมครับงั้นเราต้องเลือกให้มัน มากกว่ากระแสที่เราใช้นะครับอันนี้ผมก็เลือกไว้เผื่อไว้เยอะเลยนะครับผมใช้จริงๆไม่ถึง100หรอกแต่เนี้ย200 แอมป์นะครับมันจะได้ไม่ตัดนะครับผมถ้าตัดบ่อยๆ มันก็ส่งผลกับอินเวอร์เตอร์เหมือนกันนะครับใช้งานอยู่แล้วตัวนี้มันตัดนะครับ ก็เป็นแบบนี้ พอเราเชื่อมตรงนี้เสร็จปุ๊บนะครับ ตอนต่อใหม่ๆเนี่ยก็ยังเบรกเกอร์เป็น off อยู่ครับแล้วเราก็ต่อเชื่อม เหมือนกันนะฮะ25 square mil เนี่ยมาเชื่อมเข้าตัว อินเวอร์เตอร์ของเรานั่นเอง นะครับแล้วตอนที่ต่อก็ ปิดระบบนะ <laughs> อินเวอร์เตอร์เราก็ต้องปิดระบบนะครับแล้วก็ต่อแบตเตอรี่ให้เรียบร้อยนะครับหลังจากนั้นเราค่อยเปิดใช้งานนะครับแล้วก็เข้าไปติดตั้งค่าต้องมีการเข้าไปตั้งค่าในอินเวอร์เตอร์เพิ่มเติมครับว่าเรามีแบตเตอรี่มาใช้แล้ว นะครับเพราะบางเมนูเนี่ยมันต้องเปลี่ยนใหม่ ตอนแรกเลยเราใช้แบบผสมไฟการไฟฟ้า แล้วก็ไฟจากตัวแผง solarcell แต่พอเรามีแบตเตอรี่มาแล้วเราก็ต้อง ปรับตั้งค่าให้มันเหมาะสมด้วยนะครับเดี๋ยวลองมาดูครับว่าค่าอะไรบ้างที่ผม ได้ตั้งเพิ่มเข้าไปในเจ้าตัวอินเวอร์เตอร์ เรามาดูที่อินเวอร์เตอร์ครับผม นี่ เรื่องการเปิดปิดเดี๋ยวผมน่าจะ ทำแยกไว้อีกคลิปนึงดีกว่าเนาะจะได้ไม่เยอะเกินไป นะครับมาดูที่อินเวอร์เตอร์เนี่ยพอเรามีแบตเข้ามาเห็นไหมครับเราเห็นเลยเห็น แรงดันเข้ามาก่อนมันจะโชว์ที่ตัวนี้ตอนแรกมันจะมีกระพริบว่า BP นะผมจำไม่ผิดคือไม่มีแบตเตอรี่ตอนนี้ไม่กระพริบแล้วนะครับไม่มี BP กระพริบแล้วเพราะว่าเรามีแบตเตอรี่เข้ามาใช้งานนะครับแล้วมันก็จะมีลูกศรวิ่งว่า โหลดเป็นน้อยครับตอนนี้ไฟจากแผงมันก็สามารถชาร์จเข้าตัวแบตเตอรี่มันเป็นลูกศรวิ่งลงมา แต่จริงๆแดดจะหมดแล้วครับเนี่ยไม่เยอะหรอกลองกดดู เนี่ยครับ231 โวลต์เห็นไหมครับวิ่งมาแล้วก็ไปที่โหลด นะครับแต่ว่าเนี่ยเห็นไหมกระแสแอมไม่มีแล้ว เพราะแดดมันหมดไปแล้วนะครับส่วนไฟฝั่งที่เป็นไฟบ้านเห็นไหม ผมเอาเบรกเกอร์ลง นะครับผมไม่มีไฟเข้าเลยผมเป็น off grid 100% แล้วนะครับเพราะพอแบตเตอรี่ผมเยอะเนี่ยผมมั่นใจว่า มันจ่ายพลังงานได้ทั้งวันทั้งคืนไม่มีความจำเป็นจะต้องเอาไฟจากการไฟฟ้าเข้ามานะครับที่อินเวอร์เตอร์นะครับอันนี้ผมเดี๋ยวผมจะลองยกเบรกเกอร์ไฟจากการไฟฟ้าให้ดูครับ ถ้ามีไฟจากการไฟฟ้าเข้ามา นี่ นะครับมันจะเป็นรูปเสาไฟฟ้าแล้วก็มีแรงดัน 235-36 โวลต์วิ่งเข้ามา แต่สังเกตที่ตัวเส้นการใช้ไฟเห็นไหมครับ การไหลของไฟจะเห็นว่า ไม่จากเสาไฟฟ้าเนี่ยมันไม่มีสายวิ่งมาหาที่อินเวอร์เตอร์ มันจะมีแค่จากแผงเห็นไหมครับ วิ่งออกมาแล้วก็มีที่แบตเตอรี่ เพราะว่าเรา config เรามีการปรับการตั้งค่านั่นเองว่าให้เน้นใช้ไฟจากอะไรนะ โซล่า แบตเตอรี่แล้วค่อยไปเป็นการไฟฟ้าเนี่ยลำดับมันก็จะเป็นแบบนี้ ครับมันก็จะเลือกไฟจากโซล่าก่อน ถ้าโซล่าไม่มีให้ใช้ไฟจากแบตเตอรี่แล้วก็ไปการไฟฟ้า นะครับ ผมเลยสามารถ นี่ครับตัดไฟจากการไฟฟ้าได้เลย สองอันนี้ นี้มาดูการติดตั้งกันครับ ตอนนี้กำลังใช้งานนะครับผมตอนนี้ไม่มีไฟชาร์จลงแบตแดดหมดแล้ว ครับมีจากแผงมันได้แค่ประมาณ100 วัตต์เห็นไหม100 วัตต์นิดเดียว แต่ว่ามีโหลดอยู่ 165 วัตต์เนี่ยมันพอดีกันงั้นมันก็เลยไม่ดึงไฟจากแบต นั่นเองงั้นแบตผมก็เสมอตัวอยู่ นะครับนี่กดไปเรื่อยๆนี่26 26.6 โวลต์ประมาณนี้ นะครับผม เรามาดูการตั้งค่ากันครับ กดการตั้งค่าที่อินเวอร์เตอร์เนาะ เข้ามาแล้วเมนูแรก คือเมนูที่ 1 นั่นเองที่ผมบอกไปไหมครับ มันเป็น SBU เนี่ย Solar Battery นะ Utility นะการไฟฟ้าไว้หลังสุด อันนี้แหละ มันก็จะไม่ใช้การไฟฟ้าเลย มันก็ใช้ Solar Battery ก่อน อันนี้คืออันแรกที่ต้องตั้ง เมนูต่อไปเมนูที่ 2 เมนูที่ 2 ก็คือเป็นการตั้งกระแส นะครับ ไฟจากแผงเนี่ยชาร์จลงแบต ตอนแรกที่ผมใช้แบตก้อนเดียวผมตั้งไว้ที่ 40 แอมป์ ตอนนี้ผมมีแบต 2 ก้อน ผมก็เลยตั้งเป็น 80 แอมป์ครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกไปนะ มันจะเวลาลงไปที่แบตเนี่ย มันจะเฉลี่ยกัน มันก็จะเหลือก้อนละ 40 นะ มันจะ balance ให้ นะครับ ครับ มันก็จะเหลือก้อนละ 40 แอมป์นะครับ แผงผมมันมีแค่ 6 แผงนะครับ มันจะไม่สามารถจ่ายไฟได้แบบทั้งวันนะครับ ต้องคิดว่าวันนึงมันได้แดด 5 ชั่วโมง แล้วยิ่งหน้าฝนแดดยิ่งหาย เพราะฉะนั้นบางทีก็ได้ 10 แอมป์ บางทีก็ได้ 20 แอมป์นะครับ นานๆจะถึง 80 สักทีหนึ่งนะครับ ถามว่าถ้าแบตลูกหนึ่งเต็ม มันไกลว่ามันจะไปชาร์จแบตลงอีกลูกหนึ่ง 80 แอมป์เลยไหม มันก็เป็นอย่างนั้นนะครับ แต่ว่าเราก็มีการป้องกันอีกชั้นหนึ่งก็คือว่าในแบตแต่ละก้อนนะครับ ผมมี BMS และใน BMS แต่ละก้อนผมตั้งสูงสุดไว้ว่าไฟเข้าชาร์จได้ไม่เกิน 60 แอมป์นะป้องกันไม่งั้นเดี๋ยว ปัญหาตามต่อมาถ้าเราชาร์จแบต สูงเกินไปแบตก็จะบวมนะครับแบตก็จะเสื่อมอันนี้ก็ต้องระวังไว้นะครับผมก็มีป้องกัน2ชั้นนะยังไงก็ไม่เกิน80เฉลี่ยแล้วเหลือก้อนละ40เพราะ ผมมีแผงแค่6แผงแต่ถ้ามันเกิดกรณีแบบมันเกินจริงๆผมก็มี BMS ในแบตแต่ละก้อนที่มาช่วยตัดด้วยนั่นเองว่าไม่เกิน60นะครับผม2ชั้นเนาะ เขาบอกว่าไม่ให้เกิน 30% ของแบตนะครับก็ถ้า100แอมป์100แอมป์ก็คือ30แอมป์ใช่ไหมครับ ของผมมัน280แอมป์เนี่ยมันก็ถึงตั้งไว้แค่60นะครับก็ safe สุดๆนะครับผม มาดูเมนูต่อไปที่ต้องตั้งครับ จะเป็นเมนูที่5นะครับอันนี้ เลือกเป็นอันนี้เป็นเลือกของเป็นการเลือกประเภทของแบตครับถ้าเป็นลิเธียมฟอสเฟตผมก็เลือกเป็น USC แบบนี้ แล้วก็เมนูต่อไปเป็นเมนูที่11เมนูที่11อันนี้มันเป็นการตั้งแอมป์ชาร์จจากการไฟฟ้าจริงๆมันตั้งเผื่อไว้ก่อนนะเราสามารถดึงไฟจากการไฟฟ้ามาชาร์จลงแบตได้ผมตั้งไว้แค่10แอมป์แต่จริงๆแล้ว เราจะไม่ดึงไฟมาชาร์จเลยนะเพราะเราต้องการประหยัดไฟไงเราเอาไฟจากแดดนะมาชาร์จอย่างเดียวตั้งไว้เผื่อแต่ใช้ไม่ใช้ก็ว่ากันอีกทีหนึ่งเพราะ มันจะทำงานสัมพันธ์กับอีกเมนูหนึ่งนะครับเดี๋ยวไปดู เมนูต่อมาเมนูที่12เมนู12ก็คืออันนี้ตั้งเขาเรียกว่าตั้งต่ำตัด แบตเตอรี่เรา24โวลต์ก็จริงแต่ว่าเมื่อกี้มันโชว์ว่า26ใช่ไหมครับอันนี้ผมตั้งไว้ 24.5 นะจำไว้ก่อนเดี๋ยวมันเด้งกลับ 24.5 คือต่ำตัดนะครับเวลาเราชาร์จแบตเต็มๆเนี่ย นะครับถ้าแดดหมดแล้วเนี่ยมันจะอยู่ที่ 26.5 แล้วมันก็จะ ใช้ไฟไปเรื่อยๆนะครับ แต่เราไม่สามารถปล่อยให้มันใช้ไฟจนหมดก้อนได้นะ และแบตจะเสื่อมงั้น เราจะตั้งที่เมนู 12 เมื่อกี้นี้ว่าเป็นต่ำตัดคือถ้าแรงดันแบตนะครับ ทั้ง2ก้อนเนี่ยมันเฉลี่ยกันอยู่แล้วนะ ถ้าที่อินเวอร์เตอร์มันเช็คแล้วมันต่ำกว่าเท่าไหร่ครับ 24.5 นะผม safe สุดๆเลยบางคนก็ตั้งที่ 24 ผมไม่เอา 24 ก็ผมยังมองว่าต่ำไป ผมเลยตั้งว่าเป็น 24.5 ถ้ามันถึง 24 ลงมาถึง 24.5 เมื่อไหร่ นะครับอินเวอร์เตอร์ก็จะ ไม่ดึงไฟจากแบตแล้ว นะครับ เมนูที่ 22นี้นะครับแล้วในกรณีที่เรามีการไฟฟ้าต่อร่วมด้วยเนี่ยมันจะวิ่งกลับไปที่ไฟจากการไฟฟ้า นะครับงั้นเพราะฉะนั้นถ้าแบบนี้เราจำเป็นต้องเปิดไฟจากการไฟฟ้าเข้ามาแต่ของผมเนี่ยมั่นใจว่า มันไม่ต่ำกว่า 24.5 แน่ๆนี้เราก็ตั้งแค่เพื่อ save แบตไว้เฉยๆนะครับเพราะถึงต้องมีแบต2ก้อนไง เมื่อก่อนมีแบตก้อนเดียวครับถึงทุกคืนเลยตี 3ตี 4เนี่ยมัน 24.5 แล้วมันก็ตัดแล้วก็ไปดึงกันไปใช้ไฟจากการไฟฟ้าครับผม นี่เป็นที่มาเนาะเมนูต่อไป เมนูที่ 13 อันนี้เป็นตัว โวลต์เต็มนะครับ เต็มต่อนั่นเอง โวลต์เต็มก็คือพอมัน 24.5 เนี่ย บอกไปแล้วว่ามันจะตัดไม่ใช้ไฟจากแบตแล้ว แล้วมันก็จะรอตอนเช้าให้ไฟมาชาร์จ แต่มันก็จะชาร์จไปเรื่อยๆ แต่ยังไม่ตัดกลับไปใช้แบตเตอรี่ จนกว่าจะถึงนี่ครับที่เราตั้งคือ 27.0 นั่นเอง เมนูที่ 13 เมื่อไหร่ชาร์จจนถึง 27.0 ซึ่ง เราก็ไม่รู้ว่ามันจะกี่โมงไง เพราะมันอยู่ที่แดดไง แดดดีไหมอะไรไหมเนี่ย มันก็ชาร์จไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันเต็มก็น่าจะ ถ้าแดดดีๆนะ แดดดีๆนะครับ ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสอง มันก็ถึง 27 นะ แล้วก็ใช้แบตไปไม่เยอะนะ ประมาณนั้น แต่ก็บอกไม่ได้ครับ สภาพอากาศ เพราะมันเป็นพลังงานธรรมชาติก็อยู่ที่แดด นะครับ เมนู 13 นะครับ เต็มต่อนั่นเองนะครับ กลับมาใช้ไฟจากแบตเตอรี่ก็คือต้องชาร์จให้เต็มจนถึง 27 นั่นเอง มาดูเมนูต่อไปครับ เมนูที่ 16 16 นะครับ OSO จริงๆ ตอนนี้ก็ตั้งไว้ตั้งแต่แรกว่าเป็น OSO ไอเมนูนี้แหละ เมนูนี้นี่แหละที่เป็นตัวบอกว่าจะชาร์จไฟจากแหล่งจ่ายไฟไหนบ้างครับแบตเตอรี่ OSO คือเลือกไฟจาก solarcell อย่างเดียวมาชาร์จเข้าแบตเตอรี่งั้นเลือกเป็นอันนี้ครับผม เมนูต่อไป ผมกดก่อนเดี๋ยวมันเด้งหาย เมนูที่ 26 ครับผม 26 เกินมา อันนี้เป็น ชาร์จแบตเต็มนั่นเองนะครับ เขาเรียกว่า กระแสในการชาร์จเป็นกระแสในการชาร์จ เดี๋ยวนะผมขอดูว่ามันจะสัมพันธ์กันระหว่าง 27 กับ 26 26 20 26 ครับ 26 ก่อน ผมตั้งไว้ที่ 28.5 มันคือตั้งแรงดันในการชาร์จลงแบต เพราะแบตเราคือ 24 โวลต์ เต็มสุดก็คือ 26.5 นะเราตั้งเกินมาเป็น 28.5 ให้มันสูงกว่านะครับ สูงกว่า จริงๆในคู่มือเขาตั้งเป็น 29 แต่ผมก็ลดลงมาหน่อย ให้เหลือ 28.5 เพื่อแรงดันสูงกว่าแบตเตอรี่ของเรา แล้วมันจะชาร์จไฟเรื่อยๆ จนแบตเต็มนะครับ แล้วก็เมนูที่ 27 สัมพันธ์กับ 26 อันนี้คือโวลต์ลอยนะครับ ชาร์จเมื่อไหร่จึงถึงมองว่าแบตเต็มแล้วหยุดชาร์จ เรียกว่าโวลต์ลอย ผมจะตั้งให้มันต้องตั้งใกล้เคียงกันนะ อย่างเงี้ยครับ 28.5 แล้วก็มาเป็น 28 หมายความว่าถ้ามันชาร์จลงเรื่อยๆ จนกระทั่ง แดดดีมากไฟมาเรื่อยๆ ชาร์จลงเรื่อยๆ เนี่ยครับ จนเมื่อไหร่มันถึง 28.0 เป็นโวลต์ลอยแล้ว มันจะรักษาระดับของแบตแล้ว แล้วมันจะไม่ชาร์จไฟต่อ มันแค่ชาร์จเพื่อรักษาระดับไว้ว่า โอเค แบตเต็มแล้วนะ ประมาณนี้นะครับ คือ 28.0 โอเค เมนูต่อมาน่าจะเป็นเมนูสุดท้ายแล้วนะครับ ในการตรวจสอบการตั้งค่าแบตของเรานะครับนั่นก็คือ เมนูที่ 29 ครับผม เมนู 29 กดไปเรื่อยๆก่อน 27อันนี้ 29 29 อันนี้ตั้งไว้ว่า 22 โวลต์ อันนี้คือ ถ้าต่ำกว่า 22 มันจะตัด ก็คือเครื่องมันจะเข้าโหมดปิดเครื่องตัวเอง นะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้ใช้งานเพราะแบตหมดแล้วเห็นไหมตั้งไว้ 22 แต่จริงๆ 24.5 เนี่ยมันต้องตัดแล้วเนอะเพราะผมบอก 24.5 ไม่ใช้แบตแล้ว แต่ถ้ามันต่ำกว่านั้นอีกด้วยอะไรก็ไม่รู้ มันไปเจอที่ 22 แรงดันแบตเหลือ 22 โวลต์เมื่อไหร่ครับ เครื่องมันจะปิดตัวเอง หยุดการทำงาน นะครับ มันจะไม่จ่ายไฟ งั้น ตัวที่จะมาทำงานต่อคือ ATS มันจะตัดไฟจาก Emergency คือไฟจากการไฟฟ้าเนี่ยมาใช้แทน มันก็ไม่มีไฟจากตัว Inverter แล้ว นั่นเอง แต่มันจะตัดต่อเมื่อกรณีนี้ครับ ไม่มีไฟ การไฟฟ้าเข้ามานะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยถ้ามันถึง 22 จริงนะ เครื่องมันก็จะปิด shutdown แต่ถ้าผมมีผม ยกไฟจากการไฟฟ้าเข้ามา ก็จริงเนาะมันถึง 22 ก็จริง แต่เครื่องมันก็ยังเปิดอยู่ เห็นไหมครับ มันจะเมนูต่างๆ มันจะสัมพันธ์มีเงื่อนไขกันอยู่ โอเคครับผม อันนี้ก็คือ เมนูทั้งหมดนั่นแหละที่ ได้มีการ ตั้งค่าเข้าไปนะครับ หลังจากที่เราเชื่อมแบตเตอรี่เข้าไปแล้ว นะครับ ควรจริงๆมันควรจะต่อแบตเข้าไปนะครับ และให้เครื่องมันติด ยังไม่ต้องเปิดเครื่อง เครื่องมันจะติดก่อนนะครับ คือใส่แบตเข้าไปนะครับ ใส่แบตก่อนเนาะ ใส่แบตก่อน แล้วก็ เปิดเบรกเกอร์ เปิดเบรกเกอร์ให้ไฟของแบตจะวิ่งเข้ามาที่อินเวอร์เตอร์ จอมันจะไม่เปิดนะ จอมันจะไม่แสดงผลอะไรอยู่ แต่พอเรายกไฟจากการไฟฟ้าครับ เดี๋ยวจอมันจะติดขึ้นมาว่าเห็นแบต แล้วก็เห็นไฟจากการไฟฟ้า เนี่ยมันจะยังไม่ต้องเปิดเครื่อง เราจะสามารถกดเมนูเปลี่ยนค่าต่างๆได้ก่อน พอเปลี่ยนค่าต่างๆเสร็จเรียบร้อยแล้ว ค่อยกดเปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์ ทำงานนะครับ การเปิดสวิตช์เนี่ยหมายความว่า เป็นการเปิดให้อินเวอร์เตอร์เริ่มจ่ายไฟ ไปหาโหลด นะครับ แค่นั้นเองนะครับ แต่เครื่องมันเหมือนจะเปิดอัตโนมัติเมื่อ มีไฟจากการไฟฟ้าให้เรากดตั้งค่าได้ แล้วก็ตั้งเสียก่อนที่จะเปิดเครื่อง ในส่วนของการเปิดปิดอินเวอร์เตอร์นะครับ เดี๋ยวผมทำอย่างที่บอกเดี๋ยวทำคลิปแยกอีกทีดีกว่า จะได้เข้าใจง่าย นะครับผม ก็ เนี่ยแหละครับคือทั้งหมด <laughs> ที่อยากจะบอกในคลิปนี้นะการต่อแบตเข้ามาใช้งาน อินเวอร์เตอร์แล้วก็ต้องตั้งค่าอินเวอร์เตอร์ยังไง นะครับส่วนเรื่องค่าไฟอย่างที่ผมบอก ผมรู้แล้วว่าต่อแบตเนี่ยค่าไฟเหลือเท่าไหร่ ในรูปแบบของอะไรนะแบตก้อนเดียวประมาณ 3-4 เดือนเดี๋ยวขอผม รอดูอีกสัก3 เดือนหลังจากที่ผมต่อไฟ ต่อแบตเตอรี่เข้าไปเป็น2ก้อนขนานกันเนี่ยค่าไฟจะลดลงไปอีกเท่าไหร่เนาะ แล้วเดี๋ยวตอนนั้นผมจะมาทำคลิปให้ดูอีกทีดีกว่าเรื่องค่าไฟหลังจากที่พ่วงแบตเข้าไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับมากๆเลยเกี่ยวกับเรื่อง การทำ solarcell ใช้เองที่บ้านนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ